วันนี้นักเรียนจะศึกษาอันอันแรกครั้งแรกให้ดูโครงสร้างภายนอกก่อนโครงสร้างภายนอกมีอะไรยังไง นะเก็บภาพวัดขนาดนะคะใช้วิธีการวัดขนาดด้านขวางด้านยาวแล้วก็ศึกษาว่าปอดด้านซ้ายด้านขวาอ่าปอดด้านไหนใหญ่กว่ากันเพราะสาเหตุอะไร นักเรียนจะต้องศึกษากล่องเสียงตรงนี้ว่ากล่องเสียงตรงนี้เป็นอะไรยังไงมาจนถึงหลอดลมตรงนี้นะคะอ่าเหมือนรูปตัว ซี ที่ครูสอนไปอะมันเป็นยังไงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผ่าถูกไหมคะผ่าตั้งแต่ขั้วของหลอดซ้ายขวามาเรื่อยๆแล้วก็แหวะเนื้อออกไปจนถึงปลายสุดเป็นยังไงจากนั้นแต่ละกลุ่มต้องนำตัวแทนเนี่ยมา present หน้าห้องเรียน นะอ่าโอเคไหมคะ
วาสนาครูอึ่ง สอนปหนึ่งแต่เด็กน้อยศรัทธาพาเล่นพาร้องพารำเรียนด้วยการกระทำไม่เน้นท่องจำตำรา เด็กปหนึ่งเกาะหลังขี่บาครูอึ่งไม่ด่าเด็กน้อยจึงรักขาดใจ
เอาเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็สูบลม นะสูบลมเนาะอ่าสูบเพื่ออะไรสูบลมเพื่อที่จะดูว่าอากาศจากหลอดลมเนี่ยนะคะไปที่แขนงขั้วปอดแล้วไปปอดซ้ายขวามันจะเกิดอะไรขึ้น นะคำว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพองขนาดไหนแล้วสูบลมเข้าไปขนาดไหนปอดเราจะขยายได้ขนาดไหนสังเกตสีโอเคไหมคะ เออ อ่าใช่ อันนี้คืออันนี้คือหลอดอาหารเห็นไหมคะอันนี้หลอดอาหารเนาะพวกนี้จะเป็นเส้นเลือดหมดเลยค่ะ
ไม่ไม่ถ้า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 มันเต็มอ่ะอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่อันนี้เป็นเส้นเลือด
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เก็บได้ใช่ไหมโอเคถ่ายรูปเก็บแล้วเนาะเห็นไหมคะ เอาให้หมดเลยนะคะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่าย
อ่าแล้วก็ผ่าดูค่ะแล้วก็แหวกออกอ่า ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันไหม อ่าลองผ่าดูนะคะผ่าครึ่งเดียวนะไม่ไม่ไม่ต้องผ่าหมดนะผ่าครึ่งเดียวแล้วแหวกออกโอเคไหมคะอ่ายุบแล้วมันคืนสภาพไหมอ่าคืนสภาพนี่คือความสามารถของหลอดลมเห็นไหมคะนี้ ผ่าตามลงมาเรื่อยๆตามลงมาเรื่อยๆตามลงมาเรื่อยๆจนนี้แล้วก็แหวกออกให้หมดแหวกออกให้หมด อ่า อันนี้ก็คือเส้นเลือด ครับ ได้ได้ อ่าผ่าแบบนี้ก็แหวกออกแหวกออกตามลงไปแล้วก็ไปผูกค่ะ อ่าคือกล่องเสียงถูกไหมคะคือกล่องเสียงแล้วตรงนี้เป็นกระดูกนะคะกระดูกที่ปิดกล่องเสียงแล้วนี้เป็นฝาปิดกล่องเสียงเนาะทีนี้ตรงนี้จะเป็นถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยอ่าลำตรงเนี้ยค่ะจะเป็น หลอดอาหารลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะหลอดอาหารแล้วด้านหน้าจะเป็นหลอดลมเนาะถ้าหลอดอาหารออกปุ๊บแล้วเราผ่านะเราผ่าดูกล่องเสียงดูปุ๊บก็จะออกมาเป็นเส้นเสียงอยู่ข้างในนะคะเส้นเสียงของคนเราจะเป็นเส้น อยู่ตรงนี้นะคะช่วยครูจับค่ะอ่า ตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นเส้นเสียงของตรงนี้นะคะอันนี้คือเส้นเสียงของเขา อ่านี่คือเส้นเสียงเห็นไหมคะเส้นเสียงสายเสียงนั่นแหละเนาะเวลาเวลาเสียงลมเราพูดอะค่ะลมมาเกิดขึ้นถูกไหมคะเกิดการสั่นสะเทือนก็จะเป็นเสียงออกมาตรงนี้นะคะ
ไม่เคยมีงานลูกเดียวไม่กินไม่เที่ยวจะลืมแต่งงานสองครั้งไม่เคยเอ่ยขอ ครั้งเดียวก็พอเงินเดือนถึงไม่ต่ำทำเพื่อเด็กคืออุดมการณ์คนทั้งหมู่บ้านจึงยกให้เป็นครู เส้นทางของครู คือสอนปหนึ่งอย่างนี้ตลอดไป ไม่ชิงเด่นชิงดี ขอมอบชีวิตเพื่อเด็กน้อยไทยถึงงานหนักแต่ครูภูมิใจ เหนื่อยก็ทนไว้เพราะหัวใจเป็นครู ถึงงานหนักแต่ครูภูมิใจเหนื่อยก็ทนไว้เพราะหัวใจเป็นครู